ใครน่ารักก็มาหักอกได้จะยอมจะใจง่าย
มองตรงนั้น อย่ามองตรงนั้นถ้ามองตรงนั้นจะเป็นเรื่องใหญ่
เหมือนกำลังดูนักร้องดูโอผู้หญิงสองคน
เรามองอะไรกันดูไม่ดีซะเลย
ให้ฉันดูแลเธอรักเธอได้ไหม ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอ
มีทางเดินให้เราเดินเคียงและมีเสียงของเธอกับฉัน
ทาแล้วจะจิ้มตรงนั้นนะทำทางจะจิ้มตรงเนี้ยว้ายหนูก็ตกใจตื่น
เป็นคู่ที่แบบ พอฟัดพอเหวี่ยงมากเลยอะ
เพราะว่าฉันนั้นนี่ช้าเพราะว่าฉันนั้นนี่ช้าน้ำตาที่ไหลนั้นมันไหลมาจากไหน
คือแบบ โคตรดีอ่ะ จบโอเคป่ะ That was perfect.
โอ้ยมาอีกแล้ว
ติดตามชม เค พี เอ็น Award ครั้งที่ ยี่สิบสี่ The Battle Series เสาร์นี้ ห้าโมงสิบห้า ทางช่อง สาม